2 3สวัสดีครับ คลิปต่อจากนี้ไปนะครับ เป็นท่าดิบในเพลงบังเอิญมันได้อะของแอนอรดีนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ชุดด้วยกัน เดี๋ยวครูจะเริ่มทำจากด้านหลังนะครับ ช้าๆนะครับ เริ่มจากท่าแรกนะครับ 9V step 4 จังหวะ 1 2 3 4 Lindy step 5 และ 6 7 1 ชุดที่ 2 นะครับ เราจะถอยขาซ้ายนะครับ พร้อมเลี้ยวซ้ายด้านหลังนิดหนึ่ง 1 2 3 4 ถอยครับ 5 6 7 และ 2 ชุดที่ 3 นะครับ เราจะทำเป็นทัด L แล้วด้านบนเรา shimmy ด้วยการใส่ไหล่ 1 2 3 4 อีก 4 จังหวะทำ diva walk 5 6 7 8 3 ชุดสุดท้าย 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 ชุดแรกครับ 1 2 3 4 5 และ 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7 และ 2 1 2 3 4 5 6 7 3 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 และ 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7 และ 2 1 2 3 4 5 6 7 3 1 2 3 และ 4 5 6 ทิศสุดท้าย 1 2 3 4 5 และ 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7 และ 2 1 2 3 4 5 6 7 3 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 แล้วขึ้น 1 ใหม่ได้เลย 1 2 นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ